ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง RPG Mobile Club by Tw นะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำน้องๆมือใหม่กันแล้วกันนะครับ ที่สอบถามเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าเสียงพากย์หรือว่าเป็นเสียง ในการ เล่นฟุตบอลนั่นแหละนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะมาบอกนะผมนะว่า ดูตรงไหนนะครับ แล้วก็ อีกตรงนึงนะครับก็คือหน้าแลกเปลี่ยนนะครับ นักเตะที่ไม่ได้ใช้เลยนะครับผมนะ เราจะทำยังไงนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะมาบอกนะครับ ก่อนอื่นนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมนะก็ถ้ามีผู้ติดตามครบ 1,000 คนขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาแจกของรางวัลนะครับเป็นเสื้อนักฟุตบอลเกรด player นะครับ พี่ๆน้องๆที่เป็นผู้โชคดีนะครับสามารถเลือกทีมเลือกสโมสรกันได้ตามใจชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อนักเตะหรือเบอร์นักเตะ ก็ สามารถเลือกได้เลยนะครับผมนะส่วนกติกานะครับเดี๋ยว ถ้ามีผู้ติดตามครบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาแจ้งกันให้ทราบนะครับว่าเราจะใช้กติกาในรูปแบบไหนนะครับนะโอเค ก่อนอื่นนะครับก็ แนะนำน้องๆนะครับให้กดไปที่รูปฟันเฟืองนะครับคือจะอยู่ด้านมุมขวาบนนะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับผมนะ เรากดมาที่หน้าตรงนี้แล้วนะครับมันจะมี หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น อันแรกนะครับตรงนี้นะครับเลือกตาสัญลักษณ์นะครับก็คือเลือก ทีมที่เราต้องการนะไม่ว่าเราจะเลือกลีกไหนทีมไหนอะไรเราก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับผมนะ ต่อไปนะครับเป็นเครื่องแบบนะครับเครื่องแบบก็สามารถเลือกได้เลยนะครับไม่ว่าเราอยากได้เครื่องแบบแบบไหนนะครับผมนะ ก็อันนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมนะ โอเคก็ส่วนต่อไปนะครับเป็นการกำหนดค่านะครับก็เป็นการกำหนดปุ่มต่างๆนะครับในการเล่นนะครับผมนะก็ถ้าใครชอบแบบไหนก็ปรับ ลองเล่นดูได้นะครับนะลองปรับดูได้ นะ เผื่อแบบไหนจะเข้ามือได้ดีที่สุดนะครับผมนะ ต่อไปนะครับก็อันนี้จะเป็นเลือกโลโก้นะครับก็จะมีโลโก้หลากหลายมากมายนะที่เรา ได้รับฟรีนะครับเราก็สามารถกดเลือกเปลี่ยนได้เลยนะครับผมนะ ต่อไปนะครับคือ เป็น อีโมจินั่นแหละนะ ก็ตามนี้เลยนะครับใครมีตัวไหนก็อยากได้ตัวไหนก็เลือกได้เลยนะครับผมนะ โอเค ต่อไปนะครับจะเป็นกราฟิกนะครับกราฟิกก็แล้วแต่นะครับโทรศัพท์แต่ละคนอาจจะรองรับแตกต่างกันไปนะครับนะถ้าเป็นโทรศัพท์ รุ่นที่ดีๆหน่อยนะครับก็จะเป็น สามารถรองรับได้ค่อนข้าง มีประสิทธิภาพสูงนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยต่อไปนะครับเป็นการตั้งค่าเสียงนะครับที่น้องๆถามมานะครับเป็นการตั้งค่าเสียงนะ เสียงพากย์นั่นแหละ อันแรกนะครับเอฟเฟกต์เสียงของสนามนะครับก็ มัน มันจะมาในตอนที่เรายิงเข้าแล้วนะครับยิงเข้าแล้วก็คือมันจะมีเอฟเฟกต์เสียงในสนามพูดขึ้นมาว่านักเตะคนนั้นคนนี้ยิงเข้าทีมนั้นทีมนี้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็ถ้าใครอยากได้ก็สามารถกดโหลดได้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็แนะนำว่า บางคนมันอาจจะโหลดไม่ได้นะเพราะว่าความจำเครื่องมันเต็มก็แนะนำว่าให้เคลียร์ข้อมูลในเครื่องให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะดาวน์โหลดนะ ก็ ประมาณนี้เลยนะเป็นเอฟเฟกต์เสียงในสนามนะครับผมนะ ต่อไปนะครับเป็นเสียงพากย์เสียงพากย์ก็จะมีหลายหลายเสียงนะครับเป็นอาหรับิกจีนแมนดารินดัตช์อังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลีญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ผมใช้เสียงพากย์เป็นโปรตุเกสบราซิลนะครับก็คือใช้เสียงพากย์นี้มานานแล้วก็คือมันพากย์สนุกพากย์มันนะครับผมนะก็เลยใช้ มายาวๆเลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับผมนะ ต่อไปก็จะเป็นรัสเซียสเปนแล้วก็สเปน ละตินอเมริกาเนี่ยอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมนะถ้าใครชอบก็กดดาวน์โหลดได้เลย แต่แนะนำว่าไม่ต้องกดดาวน์โหลดเยอะนะครับก็ถ้าชอบอันไหนก็เลือกอันนั้นแต่ถ้าอยากเปลี่ยนก็ลบก่อนนะครับผมนะแล้วก็ค่อยกดดาวน์โหลดใหม่ได้เลยนะครับผมนะ ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับน้องๆที่สอบถามเข้ามานะครับก็ กดมาที่ตรงฟันเฟืองนะครับมุมขวาด้านบนนะครับนะ ก็เลือกได้เลยโอเค ต่อไปนะครับไปที่หน้าแลกเปลี่ยนอีกคำถามหนึ่งนะครับก็คือนักเตะในทีมที่เราไม่ได้ใช้เราจะ เอาไปทำอะไร มันมีให้เลือก2อย่างนะครับก็คือเอามาแลกเปลี่ยนเงิน เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะมาแลกเปลี่ยนนักเตะ OVR 110ตัวฟรีตัวแจกนะที่เราไม่ได้ใช้ ที่เห็นนะครับก็คือนักเตะตัวฟรีตัวแจกที่ผมไม่ได้ใช้เลย ถ้าน้องๆใช้ก็เก็บไว้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ก็สามารถเอามาแลกเงินได้เลยเดี๋ยวผมจะแลกให้ดูสัก หนึ่งครั้งก็แล้วกันนะครับผมนะกดแลกเปลี่ยนไปเลยมาดูกันว่าเราจะได้4.9 ล้านหรือ22 ล้านมาไปเลยครับผม นี่แหละ4.9 ล้านนะ ก็ประมาณนี้เลยเอาอีกสักครั้งหนึ่งอ่ะ เอาตัวไหนดี เอาตัวนี้ก็แล้วกัน ไป กดแลกไปเลยครับผมนะ เห็นไหม มันก็ จะว่ามันสุ่มมันก็ เหมือนมันล็อกแหละก็คือน้อยมากอ่ะ อาจจะมีคนดวงดีก็ได้นะครับได้22ล้านนะแต่ก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะเป็นนี่แหละ4.9 ล้านนะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะนักเตะที่เราไม่ได้ใช้นะ ส่วน106ถึง109เรามีหรือเปล่า106ถึง109ผมมีเยอะเลยนะครับเนี่ย ผมมีเยอะเลย กดแรกให้ดูเลยนะ เราจะได้เท่าไหร่ได้9ล้านหรือ นี่แหละ800,000เนี่ย ได้800,000เอง ก็นี่แหละประมาณนี้เลยนะถ้า ใครที่มีนักเตะในทีมเยอะๆก็สามารถแลกเปลี่ยนได้นะมันจะมี นักเตะที่ขายไม่ได้สามารถแลกได้นะแล้วก็นักเตะที่ขายได้ก็ อันนี้จะเป็นนักเตะที่ขายได้นะครับเนี่ย ก็คือสามารถแลกได้เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่แนะนำดีกว่านะเพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับไม่คุ้ม ก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ โอเคก็ส่วนหน้ากิจกรรมก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็เหมือนเดิมปกติ โอเคสำหรับน้องๆที่สงสัยเข้ามานะ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็นักเตะในทีม นะครับถ้าเราไม่ใช้อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาจับมา train ได้เลยนะ สมมุติว่าผมจะ train ด็อกบาร์นะครับเนี่ย นักเตะที่เราไม่ได้ใช้ ตัวไหนดี เอาเป็นนี่ก็แล้วกันมันเยอะเกินนะครับผมนะ เยอะเกิน สมมติว่าผมจะ train ด็อกบาร์นะครับผมนะ ผมก็กด ตัวไหนอีก ก็ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้ใช้นะแล้วเก็บพวก110ขึ้นไปดีกว่านะอันนี้ก็ train ไปเลย นะ อันไหนอีกอะ อันพวกนี้ก็ขายได้นะครับก็จะพยายามเลือกอันที่ขายไม่ได้ก็แล้วกัน มันจะถึงให้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เลยเนี่ย ประมาณนี้ก็แล้วกัน ผมเทรนด็อกปาไปเลยครับ ก็ได้มาที่อยู่ที่เวล27นะครับผมนะก็ ยังไม่ตันนะครับถ้ามันตันมันต้อง ตันอยู่ที่30นะครับผมนะโอเคก็ประมาณนี้นะถ้าใครไม่ใช้ก็สามารถ train ได้เลยนะครับผมนะ train ได้เลยส่วนตัวที่ขายได้แนะนำว่าให้ขายนะครับผมไม่จำเป็นต้องเก็บไว้นะครับผม นะขายได้ให้ขายนะ ช่วงนี้ก็คือเงินมันหายากนะครับ ส่วนใครที่ ยังไม่ได้แลกเปลี่ยนเงินก็นี่เลย นะครับก็ใช้แต้มนะครับตรงนี้แลกมันจะสุ่มได้ทั้งหมด30ครั้ง30ครั้งก็เต็มที่ก็ประมาณ 3,000 แต้มนะครับผมนะก็จะได้ทั้งหมด30ล้านนะครับผมนะก็มาแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับผมโอเค ต่อไปนะครับเดี๋ยว เราจะไปลงแรงจัดอันดับกันนะครับผมนะ ก็หน้ากิจกรรมตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลงแรงจัดอันดับกันให้ดูปิดท้ายกันแล้วกันนะครับผมนะโอเคประมาณนี้เลยนะครับผม ก็เชิญรับชมได้เลยนะครับผมนะ โอเคเราก็จะมาลงแรงจัดอันดับกันนะครับผม โอเคเราก็เจอกับ ทีมที่ OVR ค่อนข้างที่จะสูสีกันเลยนะครับผมนะ
Vamos nessa! A partir de agora, bola rolando ao vivo, logo mais para você.
มาดูแผนที่เราใช้กันเลยนะ ครับก็เป็น
Boa noite!
4-1-2-1-2 Narrow นะครับผมนะ
Eu sou o Gustavo Villani, ao meu lado na cabine, Caio Ribeiro.
ก็จะมีเบนเซม่ากับเลวานนะครับที่เป็นตำแหน่ง
Daqui a pouquinho a bola rola.
กองหน้านะครับผมคู่ต่อสู้ก็เป็น 4-5-1 นะ
Vamos que vamos, é bom demais.
ครับผมนะ
Jogão na tela do FIFA.
โอเคมาดูกันเลยนะครับว่าเราจะ สู้ได้หรือเปล่านะครับผมนะ
Eu sou um cara otimista, tô sempre assim, Villani.
เพราะว่า
Acho que vai ser um jogo movimentado, intenso.
ตัวนี้นะทุกคนเล่นเก่งกันทุกคนเลยนะครับผมนะ โอเคเราก็เป็นฝ่ายครองบอลอยู่นะครับตอนนี้ไปที่เบนเซม่าเบนเซม่ายังไง
Bola pro Benzema.
ครับ
Benzema, é só fazer.
เอาเบนเซม่ายังได้อยู่ครับ เบนเซม่าจ่ายไปที่อ้าวไม่ได้ครับ
Chega, só na bola.
เสียบอลแล้วนะครับผมนะ ก็ตอนนี้ผู้รักษาประตูของเรานะครับเป็น
Maldini. Saliba.
กูตัวนะครับ
Theo Hernandez.
OVR 113 ร่าง UCL นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกูตัวกันด้วยนะครับว่าเรา
Theo.
จะได้เซฟหรือเปล่านะสำหรับกูตัวนะ
Stoichkov.
มาดูกันว่าจะเหนียวไหมนะครับผมนะ
CR7.
โอเคครับก็อยู่ที่เลวานครับตอนนี้เลวานไปที่เบนเซม่าเบนเซ
Robert Lewandowski.
ม่ายังไงครับ
Dá o bote Maldini, preciso.
เบนเซม่ายังได้อยู่ครับโอ้โหจ่ายไปติดนะ จ่ายคืนให้เลวานนะครับผมนะ
Lucas Vasquez. Zinedine Zidane com a bola.
ตอนนี้คู่ต่อสู้ก็ครองบอลอยู่นะครับผมนะ ไปแล้วครับคู่ต่อสู้ยังไงครับคอสไหมเอาชิงด้วยส้นไปแล้วครับผม ยังไงอ้าวเรียบร้อยครับโอ้โหโดนซีดานปั่นเข้าไปนะครับผมนะ
Para tirar o zero do placar.
ก็กูตัวปัดไม่ได้นะครับผมนะ
Tá 1 a 0.
โอเคเราก็โดนนำไปก่อนนะครับ 1-0 ครับผม
Foi um golaço, mas não tem como não criticar também a defesa, Guga.
นี่ครับ
Deixaram avançar até o gol com muita liberdade. Ninguém chegou junto.
โอเคครับ เราก็ตามหลัง1-0 ครับยังไงอ่ะ
Eu confirmo o placar 1 a 0.
จ่ายไปที่ลุกุลิตครับ ลุกุลิตโอ้โห
Opa, jogo parado, impedimento claríssimo.
จะจ่ายไปอีกตัวนะเสือกมันไปลิงก์กับ
Acha que é o Michael Jackson, Moonwalker, manja, Caio.
เบนเซ ม่านะครับผมนะเนี่ย
<laughs> Aí calculou mal, né?
ผมคิด ว่ามันจะจ่ายไปป๊อกบานะครับผมนะ
Se afobou. Tinha que ter esperado um pouquinho mais para soltar a bola.
โอเคครับก็เป็นฝ่ายของคู่ต่อสู้นะครับได้ เปิดบอลมาครับโอเค
Lucas Vasquez.
เป็นยังไงครับผมนะมาดูกันเลย
Maldini com a bola. Hristo Stoichkov. Antoine Griezmann.
ตอนนี้ก็เป็นจังหวะคู่ต่อสู้บุกครับเอาโอเคเ อาเสียฟาวล์ครับผม
Jogo parado é falta.
นะฝ่ายคู่ต่อสู้เสียฟาวล์นะครับ
Walker.
จ่ายบอลสั้นนะครับ นะ
Ruud Gullit com ela.
มาที่ลูกุลิตครับลูกุลิตไปที่เลวานครับเลวานยังไงครับ ม้วนกลับเอายังได้อยู่เอาเสียบอลไม่ได้ครับผมนะ
É desarmado. Que jogada linda!
เอาคู่ต่อสู้โอเค
Deu muita brecha à marcação.
เราเสียฟาวล์นะครับเราเป็นฝ่ายเสียฟาวล์นะครับผม คู่ต่อสู้เปิดมาลูก นี้โอเค
Saiu bem, pega a bola, sem problema.
ครับกูตัว สามารถรับได้นะครับผมนะก็ลูกนี้ก็โยนไปเลยนะครับ เอายังได้อยู่ครับไปที่เลวานแทงไปให้เบนเซม่าครับทันไหมทันไหมไม่ทันครับโอ้โห
Chega, só na bola. Saliba.
ก็จะจบครึ่งแรกแล้วนะครับผม
Teremos mais 2 minutos de acréscimo.
นะ เราก็ยังไม่สามารถทำประตูตีเสมอได้นะเอายังได้อยู่ครับ
Tá aí o apito final do primeiro tempo.
จบครึ่งแรก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ
Vamos para o intervalo.
โอเคเราจะมาชมกันต่อในครึ่งที่2นะครับผมนะ
Display team, so stay in your seats for that.
มาดูกันต่อในครึ่งที่
Apita o árbitro, a bola começa a rolar.
2เลยนะครับผมนะ คู่ต่อสู้เป็นฝ่ายครองบอลครับตอนนี้
Vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo.
คู่ต่อสู้เล่นค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ยเอาโอเคได้บอล
Cristiano Ronaldo.
ครับ
Dá o bote e desarma.
เฟียสไปที่ลูกุลิตลุกุลิตไปที่เบนเซม่าครับเบนเซม่าม้วนแล้วก็เลวานเอ้าเล
Lewandowski.
วานไม่ได้
Olha o gol de empate.
อ้าวได้ ฟาวล์ครับผม
O árbitro viu e deu falta.
โอ้โหเราได้ฟรีคิกครับ ระยะพอดีครับลูกนี้เรียบร้อยครับ
Defendeu,
ไม่ได้โอ้โห
Chique salva.
คิดว่าเข้านะเมื่อกี้ผู้รักษาประตูปัดได้แล้วก็เรียบร้อยครับเป็นโลลงบองนะครับ OVR 114นะครับร่างไอคอนขาวนะครับผมนะ
De empate, tudo igual.
ก็เป็น
Tá aí o replay, jogada de lado, a bola é levantada na área,
ผู้โมง ทำประตู ตีเสมอให้ เรานะครับผมนะโอเค
o companheiro estava bem posicionado e não desperdiçou o lance de cabeça.
เราก็ตีเสมอ ได้แล้วนะครับ
Vamos para a substituição, vem fôlego novo no time.
ก็เปลี่ยน เอาเฟียสออกไปนะครับเป็นบัตโจเข้ามาแทนนะครับผมนะตำแหน่ง CAM
1 a 1 no placar, jogo aberto. Sobra campo e ele dispara.
คู่ ต่อสู้จะเล่นลูกสูตรครับโอเคครับป้องกันได้อยู่นะครับผมนะ
Levava perigo, mas é só tiro de meta. Apanhou da bola.
มาดูจังหวะสวนกลับของเรานะครับนะ
Pogba.
จ่ายไปที่ป๊อกปาครับป๊อกปาเอ้า ไม่ได้ครับเสียบอลครับ
Tava de olho, deu bote, se antecipa e corta.
ต้องตาม บอลคืนนะครับ
Dá para soltar a bola, ele tem opção.
จังหวะนี้ยังไงครับ ตีโอเข้าบอลพลาดครับผม แล้วก็
Na trave, tá limpa ainda.
เอาโอเคครับเคลียร์ออกไปได้ ยังได้อยู่ครับเป็นคู่ต่อสู้ครับเป็นฝ่ายครองบอลนะครับผมนะ
Zidane. Ruud Gullit com ela. Gullit bateu.
แล้วก็กูตัวปัดออกข้างไปนะครับผมนะเป็นลูกเตะมุมของคู่ต่อสู้ครับ
Defendeu Courtois. Fechou o gol, Caio. Exatamente, defesaça do goleiro belga.
จังหวะนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับกดเคลียร์รัวๆครับ
A bola sobrou ali, ficou fácil.
เอาโอเคครับผมนะ เราจะเล่นบอลไวเลยนะครับผมนะ ก็จะพยายาม ทำประตู
Gullit.
นำให้ได้นะครับผมนะ ลูกุลิตครับเบียดเบียดเบียดยังไง
Foi falta, o árbitro deu a vantagem.
โอเคหมุนตัวกลับคืน
Vamos pro lance.
จ่ายไปที่ปอกปาครับปอกปาไปที่บาโจ
Benzema.
แล้วก็เบนเซม่าไปที่เลวานเลวานม้วน
Lewandowski com a bola.
แล้วก็ปั่นเรียบร้อยครับลูกนี้โอ้โห
Que chance, Lewandowski.
สวยงามมากเลยครับผม 2-1 ครับเราเป็นฝ่ายนำนะครับผมนะ
Quase que estourando o relógio para passar à frente no placar no finalzinho.
เนี่ยดูจังหวะครับ หมุนตัวของเบนเซม่านะครับแล้วก็จ่ายมาที่
Que jogaço!
เลวาน
Vamos ver se esse gol define a vitória.
เลวานปั่นไซก้อยครับผมนะ เรียบร้อยนะครับโอ เคลุกลิตก็เปลี่ยนตัวไปแล้วนะครับผมนะ
Quarto árbitro sobe a placa. Tem mudança. Recomeça o jogo. Saiu o gol no finalzinho. Será que acabou?
มาดูจังหวะของคู่ต่อสู้สวนกลับครับเอาโอเค ครับเราได้บอลอยู่
Desarma, até o ataque. Vamos para a reta final.
ก็จะเป็นจังหวะ
Stoichkov.
เราคู่ต่อสู้จะสวนกลับนะผมนะ
Zinedine Zidane.
ก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอายัง ไงครับ
Toca no Lucas Vasquez.
อย่านะอย่านะ
Que chance para empatar.
โอเคครับคู่ตัวครับช่วยชีวิตได้นะ ผมนะ
Milagre, pega o goleiro no mano a mano.
แล้วคู่ต่อสู้ก็จะ
Fim de jogo para vibrar com a galera na arquibancada.
จบเกมเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ โอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากๆครับ
Every day, I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. 'Cause my